สวัสดีครับ กลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับ ถ้าจะว่าด้วยเมนูอาหารที่มีรสจัดนะครับ ที่ถูกปากคนไทยต้องยกให้เมนูยำนะครับ ซึ่งวันนี้ครับอาร์มก็จะทำยำอยู่หนึ่งตัวครับ ซึ่งวัตถุดิบก็หาง่ายแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ นั่นก็คือเมนูยำทูน่านั่นเองครับ ด้วยที่อาร์มบอกว่ามีรสชาติค่อนข้างถูกปากคนไทยนะครับ เพราะว่าจะมีรสชาติที่จัดจ้านนิดนึงนะฮะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องสมุนไพรลงไปด้วยนะครับ รับรองว่าต้องถูกปากเพื่อนๆแน่นอนเลย ท่านเพื่อนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูยำปลาทูน่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือปลาทูน่าครับ อันนี้ก็เป็นปลาทูน่ากระป๋องนะครับ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับ วันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นทูน่ากระป๋องในน้ำแร่นะครับ หอมแดง ขิงอ่อนครับ ต้นหอม ตะไคร้ พริกขี้หนูแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ สองสีเลย มะเขือเทศราชินี ใบสะระแหน่ น้ำมะนาว น้ำปลา และสุดท้ายน้ำตาลทรายครับ ส่วนผสมมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มทำเมนูยำปลาทูน่ากันดีกว่านะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ ก็จะออกเป็นแบบไทยๆมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ใส่ตัวมายองเนสลงไปเนาะ ถ้าใส่พวกมายองเนสใส่น้ำมันงาอะไรเงี้ย มันก็จะออกแนวเป็นญี่ปุ่นไปนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำยำก่อน เริ่มจากใส่น้ำตาลลงไปนะครับ วันนี้น้ำตาลค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ ตามด้วยน้ำปลา และก็ น้ำมะนาวนะครับ เราจะผสม อุ้ย เราจะผสมสามอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะฮะ นี่ บีบกันสดๆเลยนะครับ วิธีการเลือกซื้อมะนาวก็ให้เลือกลูกที่แบบเปลือกบางๆหน่อยนะครับ น้ำจะได้เยอะและอีกอย่าง เมื่อเรามาบีบใส่ในตัว น้ำยำหรือใส่ในอาหารเนี่ยจะได้บีบง่ายเนาะ อืม โอเค อันนี้ลงอ่างไปเลย คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราพักน้ำยำไว้ก่อนนะครับ รอให้น้ำตาลเนี่ยเริ่มละลายไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องยำกันก่อนเนาะ เริ่มจากตัว มะเขือเทศดีกว่า มะเขือเทศนี่ก็ หั่นครึ่งก็ได้นะครับ ง่ายดี สาเหตุที่เราหั่นก็ให้ไซส์เล็กลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ความหวาน หวานอมเปรี้ยวของตัวมะเขือเทศเนี่ยครับ เปรี้ยวอมหวานเนาะ ไม่ใช่หวานอมเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานก็จะได้ออกมา ในน้ำยำของเรานะครับ โอเค แล้วเราก็พักใส่ในถ้วยไว้ อันนี้เป็นของที่พร้อมใช้งานนะครับ ก็มีทูน่าเนาะ แล้วก็ ใบสะระแหน่นะครับ ต่อไปก็เป็น อันนี้แล้วกัน ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็ซอยบางๆเลยครับ ถ้าเราลงน้ำหนักมือลงไปแล้วนะครับ แล้วก็แบบว่า มันมันต้านเราเยอะเกินไปแสดงว่าตะไคร้ของเราเนี่ย เราต้องแกะตัวเปลือกตะไคร้ออกบ้างนะครับ ถ้าเราหั่นไปเนี่ย มันจะแข็งเวลาทานมันจะไม่อร่อยเนาะ นะครับ ตัวตะไคร้นี่เวลาแกะก็คือแกะอันนี้ออก นะครับ แล้วเราก็หั่น มันก็จะหั่นง่ายขึ้น ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นใหญ่ก็อาจจะออกไปนะครับ โอเค ได้ตะไคร้แล้วเราก็ ใส่ลงไปในชาม น้ำยำของเราเลยนะครับ สำหรับตะไคร้ ต่อไปก็เป็น หอมแดงแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ ซอยบางๆเช่นเดียวกัน ปั๊บ ถ้าหาหอมแดงไม่ได้ใช้หอมแขกแทนได้นะครับ ฟึบ แมว เสี่ยงต่อการโดนมีดบาด อ่ะพอหอมแดงตะไคร้ไปแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวของพริกนะครับ วันนี้ใช้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดง เวลา อ่าซอยพริกนะครับ ให้จับตัวคั่วเนาะ ถ้าถ้าในกรณีที่ยังมีคั่วนะครับ แล้วก็สับ เอ้ยซอยสิ แบบนี้นะครับ จะได้ง่ายเนาะ จะเอาแบบละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ โอเคพอไหม แม่อามเคยบอกไว้ว่าเวลาใส่พริกลงไปในน้ำยำหรือว่าทำอาหารที่มีรสเผ็ดนะฮะ สามเม็ดเผ็ดเจ็ดเม็ดหวานครับ น้ำหูน้ำตานี่มาเลยนะฮะ เป็นกลอุบายที่แบบให้แม่แม่บอกให้หัดกินอาหารรสเผ็ด อ่ะใส่พริกลงไป เรียบร้อย เหลืออะไรอีก อ้อตัวข่าเอ้ยขิงข่าอะไรล่ะขิงอ่อนนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มรสชาติให้กับตัว ยำของเรามากเลย อ่ะซอยบางๆนี้ก่อน แล้วก็มาซ้อนทับกัน แล้วก็หั่นให้เป็นเส้นๆนะครับ โอเค ใส่ลงไปเลย และสุดท้ายครับต้นหอม ต้นหอมก็ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยครับ เรียบร้อย ย้ายถ้วยนิดนึง ต้นหอมนี่เดี๋ยวเราจะใส่สุดท้ายนะครับ อ่ะ ได้เครื่องเรียบร้อยละ ทำความสะอาดเขียงนิดนึง โอเค มาเรามาคนน้ำยำกันเลยดีกว่า น้ำตาลก็ละลายไปหมดแล้วนะครับ เคล้าตัวน้ำยำลงไป ให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้นะครับก็ชิมรสชาติเนาะ ว่าอยากได้เปรี้ยวเพิ่มไหมอยากได้แบบเค็มเพิ่มหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวชิมรสชาตินิดนึง อืม ใช้ได้ ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ รสชาติออกสามรสจริงๆตัวขิงอ่อนเนี่ยทำให้แบบรสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยนะครับ ประมาณแบบพวกน้ำกระเทียมดองอะไรอย่างงี้นะฮะ หอมมาก พอทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใส่มะเขือเทศลงไปครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเดี๋ยวคนก่อนนิดนึง ตามด้วยเนื้อ ปลาทูน่ากระป๋องนะครับเลือกชิ้นที่แบบโตๆแบบนี้นะฮะ ใส่ลงไปน้ำมี เล็กน้อยไม่เป็นไรใส่ไปได้ ปั๊บ และจังหวะที่เราเคล้าเนี่ยเราจะเคล้าเบาๆนะฮะ ถ้าเราเคล้าแรงปุ๊บชิ้นปลาจะแตกนะครับเวลาเราไปจัดใส่จานจะไม่น่ารับประทาน นี่พยายามใช้ช้อนสองอันนะครับเคล้าเบาๆอ่ะประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะ แล้วสุดท้ายต้นหอมนะครับ แล้วก็ ใบสะระแหน่อันนี้ก็โรย เล็กน้อยเดี๋ยวเราไปโรยบนจานอีกทีนะครับ โอเคเพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาร์มจะเอา สลัดไม่ใช่สิยำทูน่านะครับไปใส่บนจานนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับอาร์มก็เอายำทูน่านะครับมาจัดใส่จานวันนี้อาร์มเสิร์ฟคู่กับตัวผักกาดแก้วนะครับซึ่งรสชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆเลยนะครับก่อนเสิร์ฟเราก็โรยด้วย ใบสะระแหน่นิดนึงครับเอายอดสวยๆนะครับ มาเสียบด้านบนนิดนึง กลายเป็น ยำทูน่าพร้อมกับ พืชผักสวนครัวนะครับเต็มไปหมดเลย มื้อนี้นะครับจะได้สุขภาพมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวน้ำมันลงไปเลยนะครับค่อนข้างที่จะแบบว่า low calorie นะครับใครที่ชื่นชอบเมนูยำนะครับก็ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับยำปลาทูน่าสูตรนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมนะครับอาหารต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี วันนี้อาร์มขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย